แมงดาตัวผู้
อันนี้ตัวผู้
ตัวเมียไม่มี มีแต่ผู้ ขนาดเลย ของหลายขนาด
ดาเหม็นครับ
โอ้30แมงดาเหม็นบ่แม่นแมงดาหอม
แม่นครับ มันไก่หอมนะครับมันหอมแห้ง
เออมันหอมแห้งโพด ตัวผู้มันสิกินแห้งนะคะ
ครับ
เอาไปตำป่นตำแจ่วแซ่บขนาดแล้ว
แม่นครับเห็ดก็มีครับ
เห็ดอีหยังนะจ้า
เห็ดหน้าขาวครับ
เห็ดหน้าขาวเก็บมาทั้งภูบ่พ่อ
บ่พูครับโคกครับรอพี่ครับ
แถวนี้บ่จ้า
ครับ เห็ดโคกครับอันนี้บ่แม่นเห็ดภูครับ มันเป็นโคกครับอยู่บ้าน
ออกดีเนาะฝนตกดีเนาะพ่อเนาะ
ก็บ่ปานใดครับก็พอ